โมเดิร์นไนน์ ร่วมกับ ไอเดียกรูเม่ เสนอ แชมป์เฉือนแชมป์ ชุดศึกเจ้าเชฟกระทะ
ตอนศึกมันฝรั่ง การประลองเป็นปะทะกันระหว่างมิซึรุซาโตะปะทะเชฟเฟม เป็นเป็นวัตถุดิบก็คือมันฝรั่ง เชฟมิซึรุจะมาปะทะกับเชฟเฟม ที่สุดมาแล้ว กับเชฟเฟมที่ไม่เหนือกัน ใครจะเป็นผู้ชนะ ไปลุ้นกันเลย สนับสนุนโดย ท่านที่ผมจำได้ อดีตประธานของประเทศฝรั่งเศส นั่นก็คือ และวันนี้มาที่ญี่ปุ่นในประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้มาชิมร้านอาหาร ในเป็นโรงแรมของคุณ เป็นของอาหารฝรั่งเศส มีมันฝรั่งเป็นเฟรนช์ฟรายมีเบอร์เกอร์ แล้วก็ มาจับมือกับเชฟมิซึรุ เจ้าของร้าน และในอดีตปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก กลับมาจากโตเกียว ที่ร้านเดิม แต่ว่า เชฟจะต้องปฏิเสธของคุณ พวกเขาไม่สามารถการในวันนี้ เป็นการการทำอาหารก็เป็นของฝรั่งเศส ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ครับ ผู้ท้าชิงวันนี้เป็นเจ้าของร้านอาหารของประเทศฝรั่งเศส นั่นก็คือเชฟมิซึรุซาโตะ เชฟ เป็น ในเขาเริ่มอาชีพพ่อครัว ได้เริ่มทำอาหารในโตเกียว แปด ปี เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก จากนั้นเราได้ฝึกฝีมือทั่วประเทศญี่ปุ่นที่ใน สิบสาม ปี และเปิดร้านในของมิซึรุซาโตะของตัวเอง ถ้าวันไหน ใครได้สนใจ ก็ในของโรงแรมในวันนี้ เขาจะทำอาหารก็คือเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟรายเท่านั้น และไก่ทอด มีนักเก็ต วัตถุดิบเป็นอาหารฝรั่งเศสเลยนะครับ ก็เป็นอย่างนี้เลยเพราะว่า เชฟอาหารฝรั่งเศส เป็นเลือกใช้ของอาหารมีเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ต แล้วก็เบอร์เกอร์ แล้วก็ไก่ทอดมีน้องไก่ แล้วก็ไก่ป๊อป นี่คือเชฟ เป็นจากอดีตของประธานในประเทศฝรั่งเศส เป็นที่ไม่ยอม เอาล่ะ มิซึรุเราต้องอาหารชั้นเลิศในวันนี้ สึกว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นของเธอ เพราะว่าเป็นวันนี้เป็นอาหารก็เป็นของคุณเลยนะครับ พอที่จะนี้แหละนะครับของคุณ แล้วก็เป็นอาหารฝรั่งเศสนะครับ สวัสดีครับ ผมเกิดโพปิโตนะครับ และเชฟผู้ท้าชิงของเราวันนี้นะครับ เป็นของอาหารฝรั่งเศสของคุณเสิร์มอาจจะไม่สำคัญเท่ากับ นี่ก็คือเชฟสไตล์ของอาหารฝรั่งเศส ที่ทำอาหารได้ถูกปากท่านอดีตจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ เป็นของเชฟคนนี้ไม่หยุดปากเลยนะครับ และในวันนี้เชฟที่เราพูดถึงได้มาอยู่กับเรานะครับ ในรายการนี้นะครับ ขอเชิญพบกับเชฟผู้ท้าชิงนะครับ เชฟมิซึรุซาโตะนะครับ เป็นให้ยอมรับนะครับ เชฟมิซึรุซาโตะเชิญครับ มาแล้วนะครับ เชฟมิซึรุซาโตะนะครับ จะมาประลองกับเชฟกระทะเหล็กนะครับ เป็นใส่นี้เลยนะครับ มาดูกันว่าเชฟจะปะทะได้หรือไม่ สวัสดีครับเชฟ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ข่าวว่าคุณนะเป็นของท่านอ่าได้มีค่อนข้างจะจูจี้แค่ไหนนะครับ ไม่ทราบว่าเชฟนี้จะพอดีได้หรือเปล่า ไม่รู้ดิครับว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเป็นของอาหารนะครับ ได้ชื่นชมครับ โอเคนะครับ โอเค เอาละครับ เดี๋ยวเรามีสามเชฟนะครับ เชฟกระทะเหล็ก ไปดูกันว่าเราจะมีเชฟกระทะเหล็กท่านไหนบ้างนี่คือสุดยอดเชฟในวงการอาหารญี่ปุ่น เชฟสามเชฟที่เราจะมาประลองกับเชฟผู้ท้าชิง มาดูกันว่าเชฟจะท้าได้หรือไม่ เชฟอาหารไทย เชฟจ๋าย เชฟอาหารญี่ปุ่น เชฟมิกกี้ และเชฟอาหารฝรั่งเศส เชฟเฟรมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชฟ เราจะมาประลองกัน ผมหวังว่าต้องมีเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสนะครับ เชฟครับ จะต้องเลือกแล้วนะครับ ว่าเชฟทั้งสามนะครับ จะต้องเลือกคนไหน เลือกเลยครับ เชฟเฟรมครับ เป็นเชฟเฟรมนะครับ เชฟอาหารฝรั่งเศส มิซึรุซาโตะปะทะเชฟเฟรมนะครับ เชฟเฟรมเป็นเชฟจากของเป็นอาหารฝรั่งเศส เป็นอาหารของญี่ปุ่นไม่มีใครเลย ไปดูกันว่าเชฟจะมีความประสบการณ์จริงหรือเปล่า ผู้ท้าชิง คุณมีอะไรจะบอกกับเชฟกระทะเหล็กไหม
ช่างเลือกวัตถุดิบขนาดนี้ได้
ผมว่าไม่ได้เด็กหรอกครับ เดี๋ยวเรามากวนตีนดีกว่า สู้ชนะเต็มที่ดีกว่า
ที่เหมาะสำหรับศึกวันนี้จนได้นะครับ
แต่เชฟกระทะเหล็กล่ะ
ค้นหาจนได้โจทย์
คุณมีอะไรจะบอกกับเชฟผู้ท้าชิงไหม
ได้นะครับ
เพราะว่าไม่มีอะไรหรอก เพราะว่าเป็นร่วงนั่นแหละ
ใบไม้ร่วงผมอยากจะท้าให้เขาและนี่
และวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือ วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือ มันฝรั่งครับ
แชมป์เฉือนแชมป์ ศึกเจ้าเชฟกระทะเหล็ก
สำหรับวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือมันฝรั่งนะครับ จะเป็นผู้ท้าชิงกับเชฟกระทะเหล็กจะต้องรังสรรค์อาหารออกมาให้สมบูรณ์แบบนะครับ ในวันนี้สนุกแน่ ใครมาดูกันนะครับ เอาเลยคูซีน และกิน ready to rumble และกิน ready to rumble นะครับ ของเชฟเฟรมนะครับ นี่ นี่นะครับ จะให้จะให้ทำอาหารเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทำอาหารเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม ใช่แล้วครับ อ๋อ อันนี้เป็นอาหารเป็น แบบอาหารเนาะ ใช่ โอ้ ใช่แล้ว เป็นอาหารทั้งหมดเป็นมันฝรั่งทั้งหมดเป็นหนึ่งแสนบาทเนาะ โอ้หนึ่งแสนบาท แพงโหดมาก ใช่แล้ว
มากเลยนะคะ
โหดแพงมากเลยนะ
ทำกับซุปก็ดีนะคะ
แล้วเชฟเฟรมนะครับกำลังอ่าล้างมันฝรั่งอยู่นะครับ แล้วก็เอา
ผู้ท้าชิง
ส่วนเชฟผู้ท้าชิงนะกำลังทำอ่า เอามีดนะครับ มา มาปอกเปลือกนะครับ ใช่แล้วปอกเปลือกนะครับ เอาละครับ เรามาแนะนำรับเชิญกันนะครับ แล้ววันนี้นะครับเป็นดาราเป็นแขกรับเชิญนะครับ เป็นผู้นักข่าวนะครับ ก็คือกิติสิงหาบาทสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็พอได้
อ่าเป็นไงบ้างครับ
ฉันจะ
ก็ มานั่งมาที่นี่ได้เลย ต้องบอกว่าเป็นเป็นนักข่าวใช่ครับ
ประหยัดแล้วก็อร่อย
อ๋อก็อยากมาเป็นอร่อยมากนะครับ
ด้วยนะคะ
อ่า เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
และเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ สวัสดีครับ โอเคนะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าอันนี้มันฝรั่งเป็นปอกเปลือกนะ มีเปลือกด้วยนะ
เราเองก็ควรทำความสะอาดเห็ดแบบนี้
ครับผม อันนี้ต้องทำทำความสะอาดด้วยมันฝรั่งไหมครับ อ๋อ ครับผม
ไม่ต้องล้างน้ำนะคะ
นี่ครับ มีล้างน้ำด้วย เอามาดูฝั่งเชฟเฟรมนะครับ นี่เขาไม่เห็นด้วยนะครับ นี่ล้างนอสปอร์ดด้วย นี่นะครับของมันฝรั่งด้วยนี่ มีมันฝรั่งเยอะมากนะครับ เชฟเฟรมบอกว่าเป็นอาหารฝรั่งเศสด้วยครับ นี่นะครับเป็นทำทำกินเผ็ดหรือเปล่าเฟรนช์ฟรายเนี่ย กินกับผงปาปริก้าไหมไม่ไม่ทำเออ เพราะว่าเป็นอันนี้เป็นมันฝรั่งนะ นี่นะครับเป็นอ่ามันฝรั่งเนี่ย เป็นอาหารแพงมากใช่นะครับ คุณกระบงครับครับ อ่าเชฟเฟรมนะครับกำลังปอกเปลือกของมันฝรั่งนะครับ เพื่อทำเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับ ใส่ผงปาปริก้านะครับ โอ้เผ็ดมากเลยนะครับ ใช่แล้วครับเอามาดูฝั่งผู้ชาผู้ท้าชิงนะครับ เชฟมิโซรุนะครับ นี่ทำอะไรครับนี่ คุณกระบงครับครับ เมื่อกี้นะครับ เชฟมิโซรุเชฟมิโซรุนะครับกำลังทำเป็นเฟรนช์ฟรายใส่ใส่ซอสชีสนะครับ โอ้ใส่ซอสชีสเลยเหรอ ใช่แล้วครับ นี่ เป็นซอสชีสเนาะใช่ เป็นอาหารนะครับ แต่ว่าวัตถุดิบนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ มาดูฝั่งเชฟเฟรมนะครับ เชฟอาหารฝรั่งเศส จะทำเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับ เป็นมันฝรั่งอะไรดี เป็นน้ำมันทำเฟรนช์ฟรายมั้ง อืม ใช่ นี่ แล้วก็เฟรนช์ฟรายเนี่ยเอาไปต้มเหรอ อันนี้ไม่ใช่เหรอครับ อ๋อ นี่เป็นมันฝรั่งแล้วก็เอาไป แล้วก็เอาไปล้างเนาะ ล้าง ล้างมันฝรั่งก่อนนะครับ ถึงจะหั่น โอ้ แล้วอันนี้มีแก๊สด้วยเหรอ ใช่แล้วครับ นี่ เอามาดูฝั่งเชฟผู้ท้าชิงนะครับ นี่ อันนี้ผู้เข้าแข่งขันก็ได้นี่นะครับ มาดูฝั่งเชฟเฟรมนะครับ นี่หั่นหั่นหั่นมันฝรั่งนะครับ นี่เฟรนช์ฟรายน่ากินเนาะ ใช่ โอ้ it's amazing นี่นะครับ โอ้ โอ้ ไฟมาแล้ว ไฟมาแล้ว โอ้โห โอ้โห คุณกระบงครับ ครับ ที่เราเห็นนะครับ เป็นการทำอาหารกินนะครับ เป็นการดังไฟด้วย โอ้ เชฟกระทะเหล็กต้องนี่เหรอ ใช่ โอ้โห ไฟนี่นะ ใช่ ตอนนี้นะครับ มาดูฝั่งเชฟเฟรมนะครับทำคุณกระบงครับ ครับ เชฟเฟรมนะครับกำลังทำหั่นเฟรนช์ฟรายนะครับ เพื่อทำเป็นเมนูเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายผงปาปริก้า โอ้ เผ็ด เผ็ดมากเลยนะผงปาปริก้าเนาะครับ นี่นะครับ อ๋อ มาดูฝั่ง อันนี้มาดูฝั่งอ่าเชฟผู้ท้าชิงก่อนนะครับ นี่
เอาไปบี้แล้วก็ใส่ในน้ำซุป
อันนี้เราต้องหั่นใช่ไหมใช่ อันนี้ทำเป็นอะไรนะ เสียบมันฝรั่งแล้วก็นำเอาไป นี่ครับเหลือเวลาอีกสี่สิบห้านาทีสี่สิบห้านาทีแล้วนะครับ อันนี้มาดูของเชฟเฟรมนะครับ นี่ อันนี้ทำเป็นอย่างครับ เอามาดูฝั่งเชฟเฟรมก็ทำอะไรบ้าง นี่ อันนี้แล้วก็หั่นนะครับ แล้วก็หั่นพิซซ่า หั่นซอสมะเขือเทศ ใช่ คุณกระบงครับ ครับ เชฟเฟรมนะครับกำลังทำเป็นพิซซ่า ใส่ซอสชีสนะครับ อ๋อ อ่ามาดูฝั่งเชฟผู้ท้าชิงกันนะครับ <coughs> ไม่มีฟังเลยนะครับ ครับ ก็เป็นเชฟกระทะเหล็กมากเลยนะครับ มาดูฝั่งเชฟเฟรมนะครับ นี่ แล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็ไปเอาเอามันฝรั่งนะครับ เป็นไฟรายใส่หม้อนะครับ อ๋อหม้อเนาะ ก็เป็นหม้อเป็นอย่างนี้เลยนะ คุณกระบงครับ ครับ ที่เราเห็นนะครับ เชฟเฟรมนะครับกำลังเอามันฝรั่งนะครับ เอาต้มนะครับ แล้วก็เอาไปต้ม โอ้เอาไปต้ม ใช่ นี่มาดูฝั่งเชฟผู้ท้าชิงนะครับ เชฟมิซึรุซาโตะนะครับไซโตะ ใช่ นี่นะครับ อันนี้น่ากินจังเลยเนาะ ใช่ มันฝรั่ง ใช่แล้ว อันนี้เป็น อ่า น่ากินเลยอ่ะ ใช่ เป็นไม่ลงเลยเนาะ ใช่แล้วครับ อันนี้ อันนี้มันฝรั่งทอดเนาะ เออ มาดูฝั่งเชฟเฟรมนะครับ นี่เชฟเฟรมกำลังทำ เอ่อ เอาไปต้มนะครับ คนละ อันนี้สองหม้อเนาะ นี่นะครับ ใช้สอง ใช้หม้อสองอันเลย ใช่ เปิดแก๊สเลยนะครับ แก๊สจะหมดไหมเนี่ย แก๊สไม่หมดหรอก เหรอ เออ เออ นี่นะครับ จะไม่เถียงนะครับ
ทำอย่างนี้ได้เหรอ
นี่พูดอย่างนี้ได้เหรอครับ นี่เป็นอาหารประเภทไหนก็ดีแล้ว เริ่มนะครับ นี่นะครับ เชฟส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้เลยนะ นี่นะครับ มันฝรั่งนะครับ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นการทอดนะครับ นี่ทอด เอากระทะ แล้วก็เปิดแก๊สด้วย นี่ แล้วก็เปิดแก๊สแล้วก็ใส่น้ำมัน เทน้ำมันเลยเนาะ นี่ ตอนนี้เชฟเฟรมนะครับ ก็จะทอดเฟรนช์ฟรายนะครับ ใช้ผงปาปริก้านะครับ นี่นะครับ มาดูฝั่งเชฟผู้ท้าชิงนะครับ นี่ทำอะไรอยู่ นี่นะครับ อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายนะ ไม่ใช่เฟรนช์ฟรายนะ เป็นอ่ามันฝรั่ง มันฝรั่งทอดกรอบเป็นเล เป็นเลเหรอ ใช่แล้วครับ เลอาหารฝรั่งเศส โอเค เป็นเลมันฝรั่ง เป็นล็อก โอเค อันนี้ผ่านไปแล้วสามสิบนาทีสามสิบนาทีนะครับ ตอนนี้นะครับ เชฟเฟรมนะครับกำลังทำอ่า กำลังทอดพิซซ่านะครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่พิซซ่านะเป็นเฟรนช์ฟรายอ๋อ ใส่ผงปาปริก้านะครับ ผงปาปริก้าเหรอใช่ครับ มาดูฝั่งเชฟผู้ท้าชิงนะครับ นี่ผู้ท้าชิงกำลัง ทอดเลอยู่นะครับเป็นเมนูที่สองทอดเลเป็นรสอ่าซูตรอเบอรี่สาหร่ายนะครับ นี่น่าจะสกเลยนะครับ โอเคนี่เป็นนี้นะครับ เป็นเชฟแนวหน้าเลยนะครับ ใช่แล้วครับ คุณกระบงครับครับที่เราเห็นนะครับเชฟผู้ท้าชิงนะครับกำลังกำลังทำเลนะครับมันฝรั่งนะครับเพื่อทำเป็นเมนูรสซูตรอเบอรี่สาหร่ายนะครับโอ้โห น่ากินมากเลยนะครับ อันนี้ทำอะไรอยู่นะ อันนี้จะแสดงออกก็ได้นะ โอเคเป็นคู่เอกมากเลยนะ เออเชฟเฟรมก็ดีมากเลยเนาะเอามาดูฝั่งเชฟกระทะเหล็กนะครับนี่เชฟกำลังทอดแล้วนะครับเป็นเฟรนช์ฟรายใส่ผงนะครับคุณกระบงครับครับเชฟเฟรมนะครับกำลังทำเฟรนช์ฟรายนะครับใส่ผงปาปริก้านะครับใส่ที่หลังนะครับอ๋อ นี่เฟรนช์ฟรายน่ากินมากอ๋อ โอ้โหน่ากินมากเลยเนาะ มาดูฝั่งผู้ท้าชิงนะครับก็อยากกินเลยนะ อันนี้เป็นเลรสอะไรนะมันฝรั่งแท้ทอดแท้นะ เป็นล็อกใช่ครับ นี่เป็นความอร่อยนะครับ ครับเฟรนช์ฟรายนี่นะครับเป็นน่ากินเป็นแพงที่สุดในโลกนะครับ นี่แหละครับเป็นสองหมื่นเนาะสองหมื่น นี่ครับเป็นคอมนี่เลยนะครับ อันนี้เป็นเยี่ยมที่ดีที่สุดนะครับ และคณะกรรมการนะครับ เป็นวงการอ่าของเฟรนช์ฟรายด้วยผ่านไปแล้วยี่สิบนาทียี่สิบนาทีแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับมาดูฝั่งเชฟเฟรมนะครับเชฟอาหารฝรั่งเศส นี่กำลังทำอ่าเมนูนะครับก็คืออ่า มันฝรั่งทอดนะครับมันฝรั่งอะไรนะ เหมือนกับอะไรนะ
แชมป์เฉือนแชมป์ ศึกเจ้าเชฟกระทะเหล็ก
โอ้โหอันนี้เฟรนช์ฟรายใกล้จะสุกแล้วเนาะใช่เป็น เมนูแรกเป็นอ่ารส อ่าอันนี้เป็นจานที่จานที่สองเนาะเป็น
ลอยมาละ
แต่เชฟผู้ท้าชิงเป็นอ่าเลเนาะโอเค โอเคครับ ถ้ากินก็ดีอยู่แล้วนะ
กับเนย
นี่มาดูฝั่งเชฟกระทะเหล็กนะครับ นี่เชฟเฟรมก็ทำ
น่าจะเข้ากันได้ดี
อาหารนะครับ
เห็ดเข็มทองผัดเนยนะครับ
อ๋อเป็น ใส่ อันนี้เมนูที่สามเนาะใช่
เนยก็อ้วนแย่แล้วล่ะค่ะ
เป็นอาหาร เป็น อ่า
ก็ได้ใจ
เลเนาะ รส รสมันฝรั่งแท้
จะทรมานกันไปถึงไหนคะเนี่ย
โอเคเป็นธรรมดานะ นี่
ไว้ทีหลัง
น่ากินมาก มาดูฝั่งเชฟผู้ท้าชิงนะครับ ทำ อ่า ทำเฟรนช์ฟรายนะครับ เป็นใส่ซอส ซอสมะเขือเทศ ใช่แล้ว ใส่ซอสมะเขือเทศนะครับ นี่อร่อยมากเลยเนาะ ใช่ครับ น่ากินมากเลย
ใหญ่
นะครับ ยิ่งใหญ่เลยนะครับ
ด้วยดอกก็ยังตูมอยู่เลย
นี่ อันนี้เป็นของเจริญด้วยนะครับ มาดูฝั่งเชฟเฟรมนะครับ นี่ อันนี้คือเฟรนช์ฟรายนะครับ โอ้ เฟรนช์ฟรายใส่ซอสใส่ผงปาปริก้าด้วย
เอามาห่อ
นี่นะครับ ใส่ผงปาปริก้าด้วยนะครับ
ย่างให้ผิวเกรียมๆเหรอคะ
นี่
ใช่ครับ
โอ้แต่นี่ห่อด้วยแผ่นพลาสติกนี่คะ
อันนี้คือผงปาปริก้าเหรอเนี่ยใช่แล้ว
จะเอาไปนึ่งก็ได้นะครับ
นี่
อ๋อเหรอคะ
เอาล่ะครับ
หรือจะเอาไปต้ม
โอเค หรือจะเอาไปกินเหรอ
ร้อนนะครับ
จะใช่
โอเค จะใช่เหรอครับ
ดูนี่สิคะโดบินมูชิ
อันนี้นะครับ ใช่ไหมครับ โอเค เอามาดูฝั่งเชฟผู้ท้าชิงนะครับ
เป็นการใช้เห็ด
นี่เป็นการใช้นี่นะครับ
เป็นซุปเห็ดใน
เป็นการสุกเลยนะครับ สูงนี้เป็นของเชฟเฟรมนะครับ นี่ อันนี้คือเลรสอ่ามันฝรั่งธรรมดาเนาะ ใช่ น่ากินเลยนะ
กลมๆนะคะ
ไม่ได้เอาไปลวกหรือว่าทำอะไร
แล้วก็มีการกรอบด้วย อ่า
นั่นสิคะ
น่าสิครับ
หรือเปล่า
อันนี้ได้หรือเปล่าฮะ
เนียนเหรอคะ
โอเค เหลือสิบห้านาที เหลือสิบห้านาทีนะครับ โอ้โห เหลือสิบห้านาที ฟังผู้ท้าชิงนะครับ กำลังนี้อยู่นะครับ อันนี้ว่าไงนะครับ
ตักอะไรลงชามครับ
เป็นอาหารอะไรลงอะไรไม่รู้
ดูเหมือนจะเป็นซุปมิโซะมากกว่า
หรือว่าจะเป็นอ่าเฟรนเฟรนช์ฟรายมั้ง ใส่ซอสชีส
นี่คะ
เสร็จแล้วมั้ง โอเค
ฝรั่งเศสสักเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ไม่ได้เลยนะ คุณกระบงครับ ครับ อ่า เชฟเฟรมนะครับกำลังทำเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายใส่ซอสชีสนะครับ โอ้ซอสชีส ใช่แล้วครับ อันนี้เสร็จแล้วเนาะ ใช่ เป็นอันนี้แล้วก็ใส่ซอสชีสด้วย อืมเฮ้ย ผู้ท้าชิงใส่อะไรเนี่ย เฮ้ย มีเล มีเฟรนช์ฟรายใส่ เฟรนช์ฟรายใส่อะไรอ่ะ ใส่ซอส ซอสมะเขือ ซอสมะเขือเทศนะครับ ซอสมะเขือเทศ ใช่ โอ้ น่ากินมากเลยเนาะ ใช่
จริงเลยค่ะวันนี้
โอ้โห น่ากินเลยครับวันนี้ เออ ครับ เป็นอาหารฝรั่งเศสดีนะครับ
นี่มันเห็ดเต็มๆเลย
เอามาดูฝั่งเชฟเฟรมนะครับ เชฟอาหารฝรั่งเศสนี่ ครับใช่ คุณกระบงครับ ครับ เชฟผู้ท้าชิงนะครับกำลังทำเฟรนช์ฟรายนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ เพื่อทำเป็นเมนูเฟรนช์ฟรายใส่ซอสมะเขือเทศอู้เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายใส่ซอสมะเขือเทศ
แม้แต่ว่าราคาก็ต่าง
แม้แต่ว่าราคาเฟรนช์ฟรายเป็นมันฝรั่งก็แพงเนาะ นี่คุณกระบงครับครับ เชฟเฟรมนะครับกำลังอ่าทำเป็น เลนะครับ เป็นเลรส
ทำตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
รสอ่ามันฝรั่งธรรมดานะครับโอ้เป็นเลนะครับ น่ากินเป็นของสไตล์อาหารฝรั่งเศสนะครับ
อย่างหนึ่งต้องดูกันต่อไป
แล้วก็เป็นอย่างต่อไปนะครับ
สีสมอจางหน่อย
แล้วก็เหลืออีกสิบนาทีนะครับสิบนาที สิบนาทีแล้วนะครับ
บนหน้าซุปก็ได้
อันนี้เป็นอ่าเชฟเฟรมกับอันนี้เป็น ใส่เฟรนช์ฟรายนะครับ ใส่ซอสชีสหรือเปล่า ซอสชีสครับ
ฝาปิดอีกชั้นเหรอ
อันนี้เป็นซอสชีสเนาะ เออ ใช่ มาดูฝั่งเชฟผู้ท้าชิงนะครับ นี่ กำลังทำอ่าเลนะครับ เป็นใส่อ่า เป็นมันฝรั่งแท้นะครับ ใช่ นี่นะครับ คุณกระบงครับ ครับ ที่เราเห็นนะครับ เชฟ เชฟผู้ท้าชิงนะครับกำลังทำอ่า ทำเลนะครับ เป็นรสสตรอเบอรี่สาหร่ายนะครับ โอ้ น่ากินมาก เป็นขนมเลยเนาะ ใช่ขนม
ดูฝั่งเชฟกระทะเหล็กหน่อยนะ
เอามาดูฝั่งเชฟเฟรมนะครับ ครับ
นี่ไง
นี่นะครับ นี่ เป็นอาหาร เป็นเฟรนช์ฟรายใส่ซอสชีส เออ ซอสชีสนี่นา
ไม่เสร็จนะครับ
น่ากินด้วยนะครับ พิเศษจริงเหรอครับ อันนี้อยากกินเหมือนกันนะ
หน้าครีมอีกนิดนึงนะครับ
น่ากินอีกนิดนึงนะครับ
อุ้ยเดี๋ยวเชฟซาไกได้ยินก็เปลี่ยนแผนสิคะ
โอเค เป็นอันนี้ก็เปลี่ยนแผนเลยครับ
อย่างนั้นหรอกนะ
เออ อันนี้เป็นสับขาหลอกเลยนะ
เคยแกล้งทำให้ผม
ใช่
มาแล้ว
อันนี้มันละ อันนี้มาแล้วนะ มาดูฝั่งเชฟผู้ท้าชิงนะครับ
ใช้ดอกเก๊กฮวยใน
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
วาซาบิกับ
อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายใส่ใส่ซอสมะเขือเทศ ใช่แล้ว เป็นซอสมะเขือเทศเลยเนาะ เออ แล้วก็อะไรอีก มันหากินยากนะ
แต่ฉันว่าเป็นเห็ดดิบนะคะ
อืม แต่ผมว่ามันเป็นหน้าเป็นความอร่อยเนาะ คุณกระบงครับ ครับ ตอนนี้นะครับ เชฟ เชฟผู้ท้าชิงนะครับกำลังทำเลนะครับ
ซาชิมิเห็ดมัตสึทาเกะ
เพื่อพันเพื่อทำเป็นเมนู เลเป็น เลแบบธรรมดานะครับ แล้วก็เพื่อทำเป็นเมนูเลแบบ มันฝรั่งแท้นะครับ เป็นล็อก อ๋อล็อก น่ากิน ใช่ นี่นะครับ เป็นตัวไม่ใช่ดาว ยังไงอ่ะ นี่เชฟเฟรมนะครับ กำลังทอดเฟรนช์ฟรายนะครับ เพื่อให้กรรมการกินนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ผมว่าจะไม่แดกเลยนะครับ ข้าวนี้จะไม่เลยนะครับ
ตอนเยอะดีจังเลยนะคะ
โอเค อันนี้ตอนเยอะจริงจังเลยนะครับ ครับ นี่ ส่วนเชฟผู้ท้าชิงทำอะไรอ่ะ นี่ อันนี้คือ อ่า เป็นอาหารเนาะ มันฝรั่งเหรอ ใช่
อ๋อ
อันนี้เผ็ดเนาะ เผ็ด อันนี้เป็น อันนี้ทำเป็น อันนี้มันฝรั่งกินกับเลซูตาบริสาหร่ายเนาะ ทุกอย่างอร่อยเนาะ เออ ใช่ อ๋อ แล้วตกลงเนาะ โอ้โห อันนี้หน่อยดิ อันนี้นะครับว่าไปแล้วนะ อันนี้เป็นเอาไว้กินตอนดิบเนาะ อันนี้เป็น อ่า มันฝรั่งนะครับ เป็นเฟรนช์ฟราย อ๋อ ใส่ซอส เหลือเวลาอีกห้านาที ห้านาทีนะครับ
นี่น่าจะเป็นการกินเห็ดดิบ
นี่จะเป็นการกินเผ็ดนะครับ ของเชฟเฟรมนะ ตอนนี้มาดูฝั่งเชฟเฟรมนะครับ นี่ทำเลนะครับ เป็นเล อ่ารสอะไรนะ รสคุณกระบงครับ ครับ ที่เราเห็นนะครับ เชฟเฟรมนะครับ เพื่อทำเป็นเมนู เลรส รส อ่ะ เป็นมันฝรั่งธรรมดานะครับ อ๋อ อย่างนั้นเหรอครับ โอเค อันนี้เป็นสองอย่างนะครับ อันนี้เป็น
ใช้ซอสแบบนี้กับ
อันนี้เป็น อ่า เฟรนช์ฟรายนะครับ เฟรนช์ฟรายอาหาร อ่า เป็นใส่ซอสมะเขือเทศนะครับ
หวาน
ครับ นี่ใครจะ ใครยังจะรู้ นี่
แน่นอนค่ะ
อันนี้แน่นอนนะครับ มาดูฝั่งเชฟเฟรมนะครับ นี่ เป็น อ่า เฟรนช์ฟราย อ่า ใส่ซอสชีส
เพราะว่าผงกะหรี่หรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นซอสชีสเหรอครับ นี่น่าอร่อยมาก ส่วนเชฟผู้ท้าชิงนะครับ ก็ถึงไหนถึงไหนแล้ว
น้ำมะนาวนะคะ
ก็นี่
แล้วสดชื่นแน่ๆเลยค่ะ
ชื่นชอบมากเลยนะครับ
ธรรมชาติล้วนๆเลยอะ
รสชาตินี้เลยนะ โทษเลยนะครับ โอเค รู้สึกเลยนะครับ โอเค มาดูฝั่งเชฟเฟรมนะ นี่เสร็จนะครับ
แปลกดีนะคะ
แปลดีเนาะ แปลนี้ อันนี้เป็น อ่า เฟรนช์ฟราย อ่า เป็นน่ากินนะครับ ใส่ซอสผงปาปริก้า ส่วนมาดูผู้ท้าชิงนะครับ ใส่เฟรนช์ฟรายนะครับ ใส่ซอสมะเขือเทศ นี่ มะเขือเทศนะครับ บีบซอสมะเขือเทศลงไปในเฟรนช์ฟราย นี่ เป็นอาหารฝรั่งเศสนะครับ นี่มาดูเชฟเฟรมนะครับ นี่ เป็นอาหารเฟรนช์ฟรายใส่ผงปาปริก้านะครับ เออ ใช่แล้วนะครับ เกือบพง นี่เป็นไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายแบบผงปาปริก้าใช่ไหม ใช่ครับ อันนี้เป็นความเผ็ดของปาปริก้าของเฟรนช์ฟรายนะครับ
เนี่ย
อันนี้เป็นนะครับเอาละครับมาดูฝั่งเชฟเฟรมนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้มาดูผู้ท้าชิงนะครับ เป็นเฟรนช์ฟรายซอสมะเขือเทศนะครับ เออ อยากให้กิน อยาก อยากจะให้กิน อยากจะ อยากจะให้ชิมอ่ะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ ซอสชีส ซอสชีส บีบซอสชีสเลยเหรอ ใช่
ทำให้สวยขึ้นนะคะ
ทำให้ ทำให้อร่อยเลยนะ ใช่ ซอสชีสนะ
รู้เลิศอลังการ
เป็นอลังการนะครับ
อีกหนึ่งนาที
นี่นะครับ มาดูนะครับ อีกหนึ่งนาทีนะครับ อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ หนึ่งนาทีสุดท้าย
สมุนไพรจาก
นี่จัดเชฟเฟรมจัดจานนะครับ
แปลกดีจังเลย
นี่เป็นเลรสอ่า มันฝรั่งแท้รสธรรมดานะครับ ส่วนเชฟ เชฟ เชฟผู้ท้าชิงทำอะไร
วินาทีเหมือนตะกร้าสานเลยนะคะ
เลยสามสิบวินาที สามสิบวินาทีสุดท้ายต้องเร่งแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นสไตล์อาหารฝรั่งเศสของผู้ท้าชิง มาดูฝั่งของเชฟเฟรมนะ นี่นะครับ เชฟเฟรมนี่ไม่เคยนะ เป็นมาก่อนนะ อีกสิบวินาที เป็นใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคเสร็จแล้วนะครับ หมดเวลาแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ อ่า รู้สึก อ่า เป็นสร้างสารอาหารนะครับ จะทำก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ อ๋อเหรอครับ ผมก็ ผมก็มีอะไรจากนี้ไหมครับ อ๋อ รู้สึกเป็นอาหาร รู้สึกไหมครับเนี่ย อ่า เป็นอาหารขอบคุณมากครับ เชฟเฟรมครับ ครับ รู้สึกทำอะไรไหมครับ อ่า เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ครับ อ่า ผมก็ ก็ประมาณ อ่า สามสิบวินะครับ ผู้ท้าชิงทำอาหาร จานแรกเป็นเล เป็นเล เป็นรสซูตามริสาหร่าย